เอาสู่ คุณสาฉัน จักจะว่ายังไงเนาะ <laughs> คุณสาฉันเธอ เป็นอาการนี้อีกแล้ว อาการอยากล้างรถตอนฝนตกเด้อพี่น้อง ข้างนอกก็ฝนตกเด้อ แต่แกอยากจะล้างรถแกมา เอ่อ ช้อปปิ้งแกมาซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วมันจะมีในบริเวณตรงนี้มันจะมีที่ล้างรถ อัตโนมัติ พอแกช้อปปิ้งเสร็จ แกก็ไม่สนหรอกว่าฝนตกหรือไม่ตก แกเลี้ยวรถเข้า เข้า เอ่อ ตู้ล้างรถอัตโนมัติเลย ป่วง <laughs> เขาเรียกภาษาจะเรียกว่าป่วงหรืออะไร ป่วงภาษาอีสานป่วงก็คือแบบว่าบ้าบ้าบองบองเนาะ ฝนมันตกข้างนอกนะ อยากจะล้างรถขึ้นมาเชียร์ ฝนตกอยากจะล้างรถขึ้นมาเชียร์ อ่ะ ล้างก็ล้างไปทุกคน เราก็นั่งรออยู่ในรถนี่แหละ ดูล้างรถกันไปเนาะ อ่ะเสร็จแล้วทีนี้ออกไปเผชิญกับสายฝนกันต่อ <laughs> โอเค ทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวเราจบกันไว้เพียงเท่านี้ละกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเรามาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ออกไปเผชิญล้างรถเสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปเผชิญกับสายฝนกันต่อจ้า ดูถนน เห็นไหมถนนข้างนอกยังเปียกๆอยู่เลยแต่มันก็เริ่มจะหยุดลงเม็ดแล้วแหละ แต่มันก็เปาะแปะเปาะแปะ แต่ดูสิถนนเปียก กับฝนมันตก
Okay, så kører vi i Superbrugsen.